ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ตอนเช้าเลิกงานครับ ออกกะพามาเลี้ยงไก่เช่นเดิมครับ พาชมไก่ครับ กำลังโตครับ ไก่รุ่นๆ สาวๆ นะครับ นี่ครับ ตอนเช้าหลังฝนตกนะครับ ก็มีฝนเริ่มตกลงมานะครับ เมื่อวาน ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ช่วงตี 4 นะครับ ตก เมื่อวานตอนเย็นก็ เมื่อวานตอนกลางวันก็ประมาณ 4 โมงแลง 5 โมงแลงนะครับ ก็ตกแฮงครับ ถือว่าแฮง จากที่แห้งแล้งมาหลายเดือนนะครับ มาชมครับ ให้ข้าวตอนเช้าๆ นะครับ อากาศเย็นๆ ฟ้าหลังฝนนะครับ น้ำในบ่อก็เพิ่มนิดหน่อยนะครับ จากที่ผมน้ำขอนอ่างนะครับ น้ำขอนสระนะครับ จากที่เกือบจะบ่มีน้ำเลยครับ ฝนได้เทลงมาก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาครับ บรรยากาศ ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ให้ข้าวไก่เหมือนเดิมครับ ตอนเช้าให้อาหารไก่ครับ พาชมไก่ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ